สวนพฤกษศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ จัดตั้งขึ้นบนพื้นที่ หกพันห้าร้อย ไร่ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นสวนพฤกษศาสตร์ระดับสากลแห่งแรกในประเทศที่ใหญ่ที่สุด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้ารอบ ซึ่งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานณพื้นที่แห่งใดก็ตามจะทรงให้ความสนพระราชฤทัยในธรรมชาติรอบพระวรกายอยู่เสมอ ทั้งป่าต้นน้ำและพันไม้นานาชนิด สวนพฤกษศาสตร์มีภารกิจหลักคือรวมพันไม้ไทย ศึกษาทางวิชาการด้านพืช ค้นคว้าวิจัยทางด้านพฤกษศาสตร์ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นสถานที่เผยแพร่ข้อมูลพันธุ์พฤกษศาสตร์ไทย และรวบรวมพันธุ์ไม้ทั้งในและต่างประเทศขยายพันธุ์พืชประจำถิ่นที่หายากใกล้จะสูญพันธุ์ พันธุ์ไม้เศรษฐกิจ โดยเฉพาะพันธุ์กล้วยไม้ไทย เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
องค์การสวนพฤกษศาสตร์ก็ได้ดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์พันไม้ของประเทศไทยนะคะเพื่อสนองพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะพันไม้กลุ่มเป้าหมายที่เราดำเนินการอยู่ก็จะมีพืชวงกล้วยไม้ วงขิงข่าแล้วก็กลุ่มพืชหายากของประเทศไทยค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์นี้เป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญ และเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหลายครั้ง ซึ่งภายในบริเวณสวนพฤกษศาสตร์ นอกจากจัดแบ่งเป็นกลุ่มพันไม้ตามวง และความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ ทั้งชนิดพันไม้พื้นเมืองประจำถิ่น และพันไม้จากต่างประเทศ รวมทั้งอาคารให้ความรู้ทางด้านพืชธรรมชาติวิทยา และสิ่งแวดล้อม สาม อาคารหลักคืออาคารหอพันไม้ อาคารวิจัย และอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ รวมทั้งกลุ่มอาคารเรือนกระจกสามโรงเรือน ที่ตกแต่งด้วยพันไม้หายาก ที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ อาทิ เรือนจัดแสดงไม้ป่าดิบชื้น มีพันไม้ป่าดงดิบ ภายในเสมือนอยู่ในป่าจริงๆ มีน้ำตกจำลองให้ความชุ่มชื้น และเรือนรวมพันกล้วยไม้ไทย รวบรวมไว้กว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิด นอกจากนี้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติทั้งพันไม้ยืนต้น พันไม้เลื้อย ในเส้นทางวลยชาติ ดังเช่น พวงโกเมน และสวนพืชสมุนไพรอีกหลายชนิดที่ขึ้นชื่อเรื่องสรรพคุณทางยาแผนโบราณ ที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน เช่น ว่านตะขาบหิน แก้พิษต่างๆ และอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติ คือ Canopy Walkway หรือเส้นทางเดินลอยฟ้าไว้เหนือทางเดินเรือนยอดไม้ ปัจจุบันสวนพฤกษศาสตร์มีพันไม้ให้ศึกษาด้านพฤกษศาสตร์หลากหลายชนิด ซึ่งผู้เข้าชมจะได้ทั้งความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ และด้านพืชธรรมชาติวิทยา ตลอดจนสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับพืช นอกจากนี้ พระองค์ทรงให้ความสำคัญในการอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีสายพันธุ์ต่างๆที่หายาก ใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดิน โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สนองพระราชดำริ เริ่มดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริ ในพื้นที่ภาคเหนือ ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รวบรวมพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีสายพันธุ์ต่างๆ และทำการขยายพันธุ์ และศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกล้วยไม้มาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันโรงเรือนเพาะชำมีกล้วยไม้รองเท้านารี สิบเจ็ด สายพันธุ์ อาทิ รองเท้านารีเขาค้อ รองเท้านารีดอยตุง รองเท้านารีเมืองกาญ รองเท้านารีเหลืองกระบี่ และทำการปล่อยกลับคืนสู่ป่าธรรมชาติ
เมื่อเราได้รวบรวมพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับ ก็ได้ดำเนินการ เพาะชำและขยายพันธุ์นะครับ มีการขยายพันธุ์นะครับ และปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับ เพื่อให้ กล้วยไม้รองเท้านาลีอินทนนท์เนี่ย ยังอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ ตลอดไป ปัจจุบันเราได้ดำเนินการนะครับ ปรับปรุงพื้นที่โครงการเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีเรือนเพาะชำต่างๆนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ
นับเป็นโครงการตามพระราชดำริที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยด้านพฤกษศาสตร์ที่สำคัญ และสามารถช่วยให้ราษฎรในพื้นที่โครงการมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยว อีกทั้งยังลดปัญหาการลักลอบนำกล้วยไม้จากป่าธรรมชาติออกมาจำหน่ายอีกด้วย